ชื่อชัยเชษฐ์ครับ
พี่คบกับแฟนพี่ชื่ออะไร
เราเรียกกันว่าอ้วน ชื่ออ้วน นะครับ เราใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมา4 ปีแล้วครับ ก็คือฝ่ายหญิงก็ อย่างว่านะฮะก็คืออยากแต่งงานสักครั้งในชีวิตนะครับ อาจจะเป็นปีนี้หรือปีหน้าครับเราดูสถานที่ว่าที่ไหนมันลงตัวที่สุดนะครับก็ตอนนี้ก็กำลังมองหาสถานที่ที่เราสองคนจะโอเคกันอยู่ ครับก็เดินมาเจอที่นี่ มีกิจกรรมก็เลยลองเข้าร่วมดู นะครับก็เลยลองมาดูสถานที่อะไรด้วยครับผมในชีวิต ที่เราสองคนอยู่ด้วยกันมาก็คือที่สำเร็จนี้ก็คือเรื่องการซื้อบ้าน เราช่วยกันซื้อบ้านมาได้หนึ่งหลังแล้วครับตอนนี้ก็กำลังย้ายเข้าอยู่กำลังปรับปรุง นะครับ ถ้าตอนคบมา ไม่เคยครับไม่เคยนอกใจ ข้อผิดพลาดของผมก็คือ ผมเป็นคนอาจจะชอบเอาแต่ใจนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ผ่านมาได้ด้วยดีเพราะผู้หญิงเป็นคนที่ เข้าใจในตัวเรานะครับผมก็พยายามปรับตรงนี้อยู่ ของขวัญชิ้นแรกที่ให้ อ่า นะเยอะมาก เป็น ถ้าจำไม่ผิดนะครับที่ให้ เป็นเค้กวันเกิดครับ ปีแรก ในชีวิตนี้เหรอครับ จริงๆผมก็ให้เขาทุกอย่างหมดแล้วนะครับ <laughs> ก็ให้มาทั้งชีวิตแล้วครับ <laughs> รักครับ ยืนยันหนักแน่นนะครับ